ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมาแก่เราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ต่อไป ข้อธรรมที่หนึ่งร้อยยี่สิบ เมื่อเรามองเห็น ทุกอย่างชัดเจนแล้ว เราย่อมไม่ต้องการสิ่งใดอีก นอกจากความพ้นทุกข์ สิ่งทั้งหลายบนโลกนี้ ก็แค่เหมือนฝุ่น ที่ทำให้เรา ต้องปนเปื้อนเป็นทุกข์อยู่เสมอ ลูกทั้งหลายเอ่ยบุคคลใด ที่ทำตน ให้กระจ่างแจ้ง เห็นชัด ในสรรพสิ่ง บุคคลผู้นั้น เขาย่อมรู้ดีว่า แท้ที่จริง สิ่งทั้งหลาย ที่อยู่บนโลกนี้ เป็นเพียงแค่ สิ่ง ที่ทำให้จิตนั้น มัวหมอง เศร้าหมอง เป็นทุกข์ เท่านั้น นอกจากความทุกข์แล้ว ไม่มีอะไรเลย มีสิ่งใด ก็จะเป็นทุกข์ ปนเปื้อน เร่าร้อนเศร้าหมองเพราะสิ่งอันนั้น หากว่าเรา มีลาภยศ เราก็เป็นทุกข์ เพราะลาภยศ หากว่าเรามีทรัพย์สิน เราก็เป็นทุกข์ เพราะทรัพย์สิน หากว่าเรา มี ภรรยา มีสามี เราก็ทุกข์ เพราะมีภรรยาและสามี หากว่ามีลูกหนึ่งคน ก็ทุกข์หนึ่งเรื่อง หากว่ามีสองคน ก็ทุกข์สองเรื่อง เป็นอยู่อย่างนั้น ทำให้เรา ต้องทุกข์อยู่ตลอดเวลา บุคคล ที่ทำตนให้แจ้งแล้วนั้น เขาย่อมรู้ดีว่า ตัดไป หนึ่งเรื่อง ก็หายทุกข์ไปหนึ่งอย่าง ตัดไปสองเรื่อง ก็หายทุกข์เป็นสองอย่าง หายไปเรื่อยๆ จนกว่าเหลือแต่ ตัวของเรานี้ เมื่อเราบำเพ็ญ สลายอัตตาตัวตน ที่เป็นเราเป็นของเรา สลายสิ่งนั้นไป ตัวก็จะเบาสบาย ไม่ต้องเป็นทุกข์อะไรอีก บุคคล ที่ประพฤติปฏิบัติ ทำตนให้แจ้งเช่นนี้แล้ว เขาย่อมไม่ปรารถนาสิ่งใด ลูกทั้งหลาย จงประพฤติปฏิบัติ ฝึกฝนตน ให้เห็น สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ตามความเป็นจริงเถิดว่า สิ่งเหล่านั้น ก็เหมือนมีไฟ หนึ่งกอง สองกอง สามกอง มาวางรอบๆข้างตัวเราเอาไว้ แล้วก็เผา ให้เรานั้นต้องเป็นทุกข์ เร่าร้อน อยู่ตลอดเวลา บางกอง อยู่ในใจ อยู่ในกาย เผาเราอยู่ตลอดเวลา นั่นก็มี ทีนี้ เมื่อเราเห็นชัดแล้วว่า มันเป็นเพียงแต่กองไฟเท่านั้น ที่ทำให้เราร้อนอยู่อย่างนี้ เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ เมื่อเราเห็นชัดเช่นนั้นแล้ว เราก็จะเริ่มดับไฟ ไฟที่หนึ่ง คือรู้จักปล่อยวางบ้างละ ไม่ค่อยสนใจกับอะไร ไฟที่สอง ไม่ยึดถือยึดมั่นเท่าไหร่ละ ไฟที่สาม เริ่มไม่สนใจ ฉันจะไปตามทางของฉันดีกว่า ไฟที่สี่ ดับให้มันมอดไหม้ไปให้หมด ฉันจะไปจากที่นี่แล้ว ดับไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ แล้วตน ก็จะรู้สึก เย็นลง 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 จากที่เร่าร้อนอยู่ เป็นทุกข์อยู่ แล้วก็วนอยู่ตรงนั้น พร้อมทั้งร้องว่า ร้อนร้อน ทุกข์จริงหนอ ทุกข์จริงหนอ วุ่นวายหนอ สับสนหนอ มืดจริงหนอ อยู่อย่างนั้น หาทางออกไม่เจอ ทีนี้พอเราดับไฟไป ทีละกองทีละกองตัดละวางไป จนกองสุดท้าย คือในกาย ในตัวเรานี้ เราก็มาสลายอีก สลาย สลายอัตตาตัวตน เพื่อยกจิต ออกไปจากกองไฟ กองสุดท้าย คือกายนี้สังขารนี้ ที่เป็นที่ตั้งแห่งกองไฟทั้งหลาย เมื่อเรา ได้ดับไฟกองสุดท้ายเมื่อไหร่ เราก็จะเย็นเป็นสุข ไม่เป็นทุกข์ เร่าร้อนอีก ลูกทั้งหลายเอ่ย จงพิจารณากระทำตนให้เห็น เช่นนี้เถิด เพราะแท้ที่จริงแล้ว สิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่ลูกนั้นยังลุ่มหลงอยู่ ยึดติดอยู่ ลูกนั้น ยังไม่เห็นว่า มันคือกองไฟ เท่านั้นเอง หากว่าลูกนั้น ได้เห็นแล้วว่าเป็นกองไฟ ย่อมไม่ปรารถนา ที่จะอยู่ด้วยอยู่ร่วมกับกองไฟนั้น แล้วลูกก็จะหาวิธีดับไฟ ทีละกองทีละกอง จนลูกนั้น ได้พ้นจาก ความทุกข์ความเร่าร้อนทั้งหลายเหล่านั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย มีแต่ไฟเท่านั้น นอกจากไฟ ไม่มีอะไรเลย ลูกนอนกอด กองไฟอยู่ กี่กองเลยลูก ณ ตอนนี้ จงพิจารณาเถิดว่า ทั้งหมดมีกี่กอง และค่อยๆดับ ดับจากการ ยึดมั่นถือมั่น รู้จักปล่อยวาง แล้วลูกนั้น ก็จะเป็นสุขเอง ต่อไป ข้อธรรมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิ่งที่เราควรให้ กับคนที่เรารัก ยังแท้จริง คือความพ้นทุกข์ เพราะสิ่งนั้น คือความสุข ที่แท้จริง และไม่มีวัน ที่จะทำให้เขาเป็นทุกข์อีก ความสุขอันใดในโลกนี้ ล้วนแล้วแต่มีทุกข์อยู่ในนั้น เหมือนให้ข้าว ที่มียาพิษแก่เขา เมื่อฤทธิ์ของยาออก เขาก็จะเจ็บปวด คือความแก่ ความเจ็บ ความพลัดพราก ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจทั้งหลาย จงให้ความพ้นทุกข์ แก่เขาเหล่านั้นเถิด แล้วเขา จะไม่เป็นทุกข์อีก ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่เรา ให้ความรัก ให้ความหวังดี ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ให้ได้แม้แต่ชีวิตของตน กับบุคคลที่เรารัก ก็ยังไม่เทียบเท่า การที่เรา ชี้ทางให้เขา รู้จักความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง หากว่าเรา ให้ทางพ้นทุกข์แก่เขา เขาย่อมไม่กลับมาทุกข์อีก แต่หากว่าเรา ให้ความรัก ให้การให้ ที่ให้ได้แม้แต่ชีวิตของตน นั้นคือทำให้เขา ลุ่มหลง ลึกเข้าไป ในสิ่งที่เราให้เขาอีก เมื่อครั้งถึงเวลา ที่ต้องแก่ เราอาจแก่ จากเขาไป หรือเขาต้องเจอกับความแก่ ความพลัดพรากในสมบัติ ที่เรามีให้ ความเจ็บปวด จากการพลัดพรากเหล่านั้น ก็จะเป็นเหมือนยาพิษ ที่ทำร้ายเขา ฤทธิ์ของยา จากการที่ให้ความรัก ทุ่มเททุกอย่าง ให้ความลุ่มหลงแก่เขา ที่เราได้หว่านเมล็ดเอาไว้ ให้แก่เขานั้น ก็จะออกฤทธิ์ ทำให้เขาเจ็บปวด เมื่อต้องพลัดพราก ต้องจากไป ลูกทั้งหลาย คนคนหนึ่ง หากว่าเรารักเขามาก ถ้าเราจากเขาไป เขาก็จะเป็นทุกข์มาก หากว่าเรา รักแต่พอดีพอดี ชี้ทางแก่เขา ให้รู้จักทำมาหากิน ชี้ทางแก่เขา ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ชี้ทางแก่เขา ให้เขานั้นเข้าถึงเข้าใจในธรรม ถ้าเกิดเราจากเข้าไป เขาก็คงจะไม่ทุกข์เท่าไหร่ เพราะแท้ที่จริงแล้ว ทุกคน หนีความพลัดพราก การจาก การตายจากกันนั้น ไปไม่ได้ จึงควรให้แต่ ความพ้นทุกข์ที่แท้จริงแก่เขา ไม่ควรให้ข้าว ที่มียาพิษแก่เขา เพราะจะทำให้เขานั้น เป็นทุกข์ เมื่อเวลานั้นมาถึง จงนำความพ้นทุกข์ไปสู่เขาเหล่านั้นเถิด เมื่อครั้งถึงเวลานั้น ทุกอย่าง จะไม่มีอะไร ที่จะทำร้ายทำลายเขาได้เลย ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้น ให้ความพ้นทุกข์แก่เขา เขาจะมีสติ มีปัญญา เอาตัวรอด พ้นจาก ความเจ็บปวด การพลัดพรากทั้งหลายเหล่านั้น เขาจะ ไม่กลับมาเป็นทุกข์อีก ต่อไป ข้อธรรมที่หนึ่งร้อย ยี่สิบสอง คนที่เขา ยังยึดมั่นถือมั่น ห่วงอาลัย ในลาภยศสมบัติต่างๆนั้น ในที่สุด เขาก็ต้องจากสิ่งนั้นอยู่ดี สิ่งที่เขาได้คือความทุกข์เท่านั้น ไม่มีสิ่งใดที่ได้ไป นอกจากความทุกข์เลย ไม่ว่าจะเป็น ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือชีวิตหลังความตาย ลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ลูกทั้งหลาย จะยังยึดมั่นถือมั่น เอาความทุกข์นั้นไว้อีกหรือ คนที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น อาลัย ในลาภยศสมบัติต่างๆนั้นแล้ว ถึงแม้ว่าเขา จะต้องพลัดพรากจากสิ่งเหล่านั้นไปก็ตาม เขาก็จะไม่ทุกข์ เพราะสิ่งใดอีก สิ่งที่เขาได้ไป คือความสุข ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือชีวิตหลังความตายก็ตาม ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงหยิบเอาความสุขนั้น มาให้กับตนเองเถิด คือการปล่อยวาง วางจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลาย การยึดมั่นถือมั่นเป็นเหตุ ที่ทำให้เรานั้นต้องเป็นทุกข์ เพราะเรายังยึดอยู่ เหมือนสิ่งของสิ่งใด ที่เรามาติดไว้ ยึดไว้กับตัวของเรา ถ้ามีคน มาดึงแยกออกไป เราก็จะเจ็บปวด ทรมานมาก แต่หากว่าเราวางเอาไว้ ถ้าใครจะเอาไปไหน เราก็ไม่สนใจ เราก็จะไม่เจ็บปวด เพราะการพลัดพรากนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย ถึงแม้ว่าเราจะกอดเอาไว้ จะถือเอาไว้ จะยึดถือยึดมั่นขนาดไหน ถ้าเวลานั้นมาถึง เราก็ต้องปล่อย ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ แม้แต่กายของตน ก็ยังเอาไปไหนไม่ได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรายึดมั่นถือมั่น จึงเป็นเหตุให้เรานั้นทุกข์เปล่าๆ ทุกข์ฟรีๆ ทุกข์ไป ไม่ได้อะไรเลย จงฝึกตน ให้รู้จักการปล่อยวางเถิด แล้วลูกนั้นจะเป็นสุข ไม่มีอะไรที่จะทำร้ายลูกได้ แม้เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ ก็ไม่ต้องกอดเอาไว้ ยึดเอาไว้ กลัวว่าจะหายไป ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเป็นทุกข์ อยู่อย่างเป็นอิสระ อยู่อย่างเป็นสุข เมื่อครั้งตายไป ต้องพลัดพราก ต้องจากไป ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้ยึดถือเอาไว้ ไม่เป็นทุกข์อะไร ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงหมั่นฝึกฝนตน ให้รู้จักการปล่อยวาง โดยการพิจารณาให้เห็นการพลัดพราก การมีอยู่ การดับไป สิ่งที่ขึ้นมาแล้วจะหายไป รวมถึงตัวของเรานั้นด้วย อยู่บ่อยๆ แล้วลูกนั้นก็จะเกิดการปล่อยวางจากทุกอย่าง เมื่อเกิดการปล่อยวางแล้ว จากทุกอย่าง ลูกนั้นก็จะพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง สาธุ